คุ้มมากกับคอร์สติวสถาปัตย์ออนไลน์ มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตยกรรม คอร์สสร้างผลงานลง Portfolio และคอร์สทฤษฎีสถาปัตย์เพียงคอร์สละ เก้าร้อยห้าสิบ บาท คุ้มมาก แถมเรียนที่ไหนเมื่อไหร่ก็ได้ บริหารเวลาได้เอง และมีเกียรติบัตรให้อีกด้วย คนอื่นเขาฝึกไปไกลแล้ว คุณพร้อมหรือยัง
ครับ สวัสดีชาวสมุดสเก็ตทุกคนนะครับผม ในวันนี้นะครับก็จะมาสอนวาดคนสถาปัตย์นะครับผม แต่ว่า คนสถาปัตย์ในคลิปนี้จะไม่เหมือนที่พี่เคยสอนก่อนหน้านี้ใน channel นะครับ มันจะมีแบบ มีแขนขาเห็นข้อต่อเห็นเสื้อผ้าอะไรชัดเจน นะ แต่ว่าอันเนี้ยจะวาดคนแบบลดทอนลงนะครับ ซึ่งมักจะใช้ในระยะหลังๆ ของตีบ นะครับ ซึ่งเอาจริงๆนะ คนที่พี่กำลังจะสอนในคลิปนี้เนี่ย ใช้บ่อยจริงๆในการ ทำอาชีพสถาปนิกเลยนะครับ เพราะว่ามันสเก็ตได้ไว มีการเทียบสัดส่วนคน กับสิ่งต่างๆ อะไรแบบนี้นะครับ เนาะ ก็อย่างที่เห็นนะครับตอนนี้ คน พี่แบ่งเป็นแค่สองส่วนเองนะครับ ซึ่งบางคนอาจจะแบ่งเป็นสามส่วนครึ่ง หรือส่วน หนึ่งส่วนครึ่งอะไรก็แล้วแต่เขาเนาะแต่สำหรับพี่เนี่ยพี่จะแบ่งแค่สองส่วนพอสำหรับคนระยะหลัง หรือคนที่ลดทอนรายละเอียดแล้วเนี่ยนะครับ อืม ก็ จะเห็นว่าส่วนบนเนี่ยจะเป็นช่วงหัวจนถึงช่วงสะโพก ไม่ใช่ช่วงเอวนะ เป็นช่วงสะโพกนะครับ เหมือนแบ่งครึ่งตัวเนี่ยแหละ แล้วอีกครึ่งล่างก็จะเป็น ช่วงขา นะ ก็ ถ้าให้สอนแบบละเอียดอีกหน่อยก็คือเราก็จะวาดหัวก่อน นะ แล้วก็มีคอนิดนึง ลำตัว วาดเป็นห้า อ่า ไม่เชิงห้าเหลี่ยมเนาะ เป็น คางหมูนิดนึง นะครับ แล้วก็จะมีส่วน สะโพก ซึ่งเป็นคางหมูเหมือนกัน แล้วก็ค่อยมาวาด ช่วงขา ก็จะออกเป็นสามเหลี่ยมนิดนึงนะครับ แล้วก็มีเท้านิดหน่อยเป็นฐาน แล้วก็ ช่วงแขน ให้นึกถึง คนในระยะปกตินะครับ ที่พี่เคยสอนวาดไปเนาะสำหรับใช้ pat สี่เนี่ย ข้อศอกอยู่กลางลำตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ปลายมืออยู่กลางหน้าตัก อืม ประมาณนี้นะครับสำหรับคนที่ลดทอนลงเนาะแล้วแบบถูกสัดส่วนด้วย นะครับ แต่ทีเนี้ยบางทีลดทอนมากๆมันก็จะไม่เห็น บรรยากาศเนาะเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบเนี้ย ซึ่งคนระยะหลังเนี่ย ก็สามารถใส่เสื้อผ้าหน้าผมได้ นะครับ ก็ อ่าสมมติพี่เอาชุดนี้แล้วกัน อืม นี่มันไม่ต้องไม่ต้องร่างโครงอะไรมากเลยนะครับ อืม พี่ก็อาจจะวาดหัวมาก่อน อืมเอาเป็นคนใส่เสื้อโค้ทแล้วกัน นะครับ อืม ปลายมืออ่าช่วงข้อมือจะอยู่แถวแถวเอวสะโพกเนี่ยนะ อืม อ่ะถือกระเป๋าเจมส์บอนด์ด้วย แล้วก็ กางเกงแค่นั้นพอ นี่เห็นไหมครับคน แบบลดทอน วาดแค่นี้เอง นะแล้วก็อาจจะเติมสีดำอะไรหน่อยให้มันดู มีลูกเล่นมากขึ้น แค่นี้นะครับขอแค่ให้มันถูกสัดส่วนก็พอแล้วอ่ะลองอีกสัก คนละกัน อืม อ่ะเอาเป็นแบบ ชุดไปเที่ยวธรรมดาบ้างก็ได้ อืมอันนี้จะวาดแบบใส่เสื้อฮู้ดเนาะเสื้อที่มีฮู้ด ชายเสื้อมันจะอยู่แถวๆนี้ อ่าสะพายเป้ด้วย วาดแบบสเก็ตเร็วๆเลยนะครับไม่ต้องไปปานีตอะไรมาก นี่ประมาณนี้ได้แล้วครับผม อ่าได้คนอีกคนหนึ่งแล้วนี่ เนาะเส้นกึ่งกลางเนี่ยมันจะอยู่แถวสะโพกไม่ใช่เอวนะเป็นสะโพกนะครับ แถวแถวสะโพกเนี่ย ครึ่งบนก็จะเป็นตั้งแต่สะโพกถึงหัวครึ่งล่างจะเป็นสะโพกถึงปลายเท้าแค่นี้เอง อืม อ่ะลอง ลองอีกลองอีกนะครับวาดง่ายวาดเร็ว ลองเอาเป็นชุดไปเที่ยวดูบ้างอ่ะชุดแบบ สาวช็อป อืม คราวนี้เอาแบบเป็นอ่าเป็นเสื้อแขนสั้นบ้างเนาะ เอาแบบผู้หญิงผู้หญิงเลย ชายเสื้อก็จะสูงขึ้นนิดนึง อืม สะพายกระเป๋า แล้วก็มีหิ้วถุงก๊อบแก๊บอะไรหน่อย กางเกง กางเกงขาสั้นไปเลย เปรี้ยวๆ อืม นี่ประมาณนี้นะครับ อืม หิ้วของก็อ่าของเยอะๆหน่อยก็ได้นะ สาวช้อปปิ้ง นี่แค่นี้เองนะสำหรับการวาดคนระยะหลัง อ่า มันก็แล้วแต่นะว่าเราจะจะให้เขาใส่ชุดอะไรท่าทางยังไงนะครับผม อาจจะลดทอนได้มากกว่านี้อีกก็ได้นะ อาจจะเป็นแค่ อืม เอาเป็นคนกำลังยืนคุยโทรศัพท์ก็ได้ อืม นะลงกระเป๋า เนี่ยเราแค่วาดลดทอนให้มันมีเห็นแขนเห็นขาอะไรหน่อยนะ เห็นแขนเห็นขาแล้วก็เห็นท่าทาง อืม ซึ่งบางคนอาจจะวาดแบบนี้ก็ได้นะ ถ้ามันอยู่ระยะหลังจริงๆแบบว่าไกลมากๆเนี่ยวาดเป็นคนวิญญาณแบบนี้ก็ได้ บางคนก็วาดแบบนี้นะครับ หรือบางคนแค่นี้เลย นี่ เหมือนเหมือนวิญญาณจริงๆนะ เป็นเครื่องหมายปักหมุดแบบนี้เลย อาจจะถมดำหน่อยก็ได้เนาะ อืม แล้วแต่คนว่าถนัดแบบไหน ไอ้แบบนี้ไม่เอานะ ไอ้แบบนี้ไม่เอานะครับผม เออ อย่างน้อยๆขอให้เห็น เห็นแขนเห็นขาหน่อย เออ เห็น เห็นแค่ขาก็ได้ อ่ะ ถ้าคนระยะไกลๆแบบนี้ อืม หรือแบบ เออ เห็นสัดส่วนการเทียบสเกลว่า เออ สมมติยืนเทียบกับประตูเนี่ย อืม คนคนนี้จะอยู่ความสูงประมาณไหนนะ เราก็จะเห็นละ อ่ะ ประตูสูงประมาณนี้ ถ้าคนไปเทียบ นี่ หน้าที่ของคนระยะหลัง เนาะ เพื่อให้สเก็ตเร็วขึ้นนะครับ นี่ เนาะ ก็ลองดีไซน์ชุดดู ดีไซน์ชุด ดีไซน์ท่าทางดูนะครับผม ซึ่งการวาดคนเนี่ยก็จะมีสอนในคอร์สออนไลน์ด้วยนะครับผม อ่า มีทั้งคอร์สพื้นฐานสถาปัตย์ ซึ่งจะสอนตั้งแต่ลายเส้นเริ่มจากศูนย์เลย คนไม่มีพื้นฐานก็เรียนได้นะครับ หรือ advance ขึ้นมาหน่อยเนาะ สอนลงสี ก็จะเป็นคอร์ส portfolio อ่า หรือถ้าใครต้องเกินต้องการเติมความแน่นให้กับตัวเอง ก็อาจจะเรียนคอร์สทฤษฎีไปด้วยก็ได้นะครับ สามคอร์สจะคุ้มกว่าเนาะ แล้วก็ได้เกียรติบัตรด้วยนะครับ เรียนคอร์สออนไลน์ของเรานะ ล่าสุดก็มีน้องติดสถาปัตย์ไปแล้วนะครับ อืม นะเรียนคอร์สออนไลน์กับเรา หรือใครอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดมาเรียนสดด้วยกันได้นะครับ จังหวัดใกล้เคียงก็มาได้นะ สารคามกาฬสินธุ์อะไรอะไรพวกนี้ แถวที่ติวเนี่ยมีที่พักให้ด้วยนะครับผม นะก็ เดินทางมาติวกันได้นะครับ มีเกียรติบัตรให้เช่นกัน โอเคก็ ฝากติดตามแฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ตนะครับผม แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ที่ Channel สมุดสเก็ต Channel นี้ด้วยนะครับผม โปรดติดตามคลิปต่อไปด้วยครับ สวัสดีครับ
สมุดสเก็ต The Gallery คู่มือการสเก็ตภาพแบบสถาปัตยกรรม และ Black and White Sketchbook หนังสือรวบรวมผลงานลายเส้นสถาปัตยกรรม หากสนใจ inbox มาได้ที่แฟนเพจ Facebook สมุดสเก็ต ลิงก์อยู่ใต้คลิปเลย